สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องตั้นก็ให้เพื่อนร่วมงานมาทาสีข้างในให้แอดลอมนะคะ มันเหลือนิดเดียว แล้วก็เหลือข้างนอกอีกนิดนึงนะคะ ก็แอดลอมไม่ได้ทาแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยสุขภาพร่างกาย <laughs> ก็เลยให้เขาทาให้หมดเลยนะคะ ตรงเหลือตรงนั้นนิดเดียวข้างนอกนะคะ ส่วนไปดูข้างในกันบ้างนะคะ ส่วนบริเวณข้างในก็จะเหลือไม่เยอะนะคะ ก็จะเหลือตรงฝั่งตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ประตูมา แล้วก็มาตรงเคาน์เตอร์นี่นะคะ มาตรงเคาน์เตอร์นี่เหลือตรงนี้ ตอนแรกไอ้ลอมก็ ตอนแรกจะทาเป็นสีข้างในใช้สีนี่แหละ แต่คราวนี้มันเข้มไป ตอนแรกไอ้ลอมใช้แปรงเก็บไว้ก่อน เวลานั้นจะได้ใช้ลูกกลิ้งปรื๊ดปรื๊ดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นสีออกคล้ายๆควันบุหรี่นะคะ ก็เหลือตรงนี้ที่เขาจะต้องมาทาให้นะคะ แล้วก็ตรงตู้เย็นนี่เดี๋ยวก็จะให้เขาทาให้ใหม่ แล้วก็จะในห้องน้ำนี้นะคะ ในห้องน้ำนี้ที่จะให้ทานะคะ คิดว่าวันนี้ก็น่าจะเสร็จเพราะว่ามันไม่เยอะเนาะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่สุนันท์ พี่สุนันท์ที่ซื้อสีแอดลอมนะคะ พี่สุนันท์ที่เมตตาให้แอดลอมได้ซื้อสีมาทานะคะ ขอบคุณในความเมตตาของพี่นันนะคะ ขอให้พี่นันและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่คอยดูแลแอดลอมนะคะ พี่สุนันท์ก็คอยถามอยู่เรื่อยว่าทาสีหรือยัง ช่างเขาว่างหรือยังนะคะ ติดต่อเขาหรือเปล่า แอดลอมก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ช่างเทิดเข้ามาทำตรงบ้านแอดชัยก่อนนะคะ ถ้าเกิดเขามาทำตรงบ้านแอดชัยก็จะได้มาทำตรงนี้ด้วยเลย วันนี้เขาก็มาทำแอดชัย น้องตั้นบอกว่าวันนี้ชุดช่างเทิดเนี่ย จะมาตีอะไรนะ ตีเชื้อราบ้านแอดชัย ไม่เสร็จก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ วันนี้ นี่ก็เหลืออีกนิดนึง แล้วก็แอดลอมก็จะให้เขาเก็บ ให้เขาใช้แปรงเก็บตรงส่วนที่แอดลอมทาไปแล้ว เก็บน้อยๆนะคะ FC ตอนนี้ช่างก็เริ่มทาสีข้างนอกก่อนแล้วนะคะ FC พอทาสีข้างนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปทาข้างใน เพราะว่าเขาจะได้มีบันไดแล้วเก็บรายละเอียด ใช้แปรงเก็บให้มันดูละเอียดนะคะ ตัวไอ้ลอมเองที่ไม่ทำเพราะว่าถ้ายืนมากๆปุ๊บเนี่ย หลังมันจะไม่ไหว แล้วก็แขนมันจะปวดนะ ทุกวันนี้ยังปวดอยู่เลยนะคะ ก็เลยให้น้องตั้นให้ช่างเขามาทาให้นะคะ ข้างนอกก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่ว่ายังไม่ได้ทาเลย นอกนั้นก็ไอ้ลอมก็ทาไว้บ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดดี ก็จะเหลือตรงนี้อีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะให้ถ้าเขาทาตรงโน้นเสร็จแล้วจะให้เขามา ไล่เก็บรายละเอียดให้นะคะ วันนี้เรื่องสีก็คงจะเสร็จ ถ้าสีเสร็จแล้วต่อไปก็ จะเป็นแปลงผักแล้วนะคะ ถ้างั้นพ่อก็ทาข้างนอกให้เสร็จเก็บให้เสร็จเลยเนาะมันจะได้ เวลาเสร็จแล้วก็จะได้ล้างลูกกลิ้งเพราะว่าเราจะไปทาข้างในมันอีกสีหนึ่ง อันนี้มันเข้มกว่าไง ทานี้แล้วก็ค่อยล้างลูกกลิ้ง ถอดได้นะ ถอดตรงนั้นก็เหลือหน่อยเดียว <laughs> ถ้านั่นพ่อทับอันนี้ให้ทีเดียวเลยก็ได้เนี่ย ที่มันนั่นอยู่เนี่ย ปรื๊ดปรื๊ดให้หมดเลยพ่อ มันจะได้เหมือนกันเวลา มันจะได้ไม่เป็นคลื่นไง ตอนนี้น้องตั้นก็เริ่มช่วยกันแล้วนะคะ FC น้องตั้นจะเริ่มอ๋อเก็บมุมข้างในก่อนใช่ไหม
จ้ะ
เวลานั้นก็จะได้ใช้ลูกกลิ้งทาทีเดียวยาวไปเลย
เก็บมุมให้คุณพ่อชายก่อน
ตอนนี้เราสีข้างในเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ FC ก็จะเป็นสีออก สีขาวนั่นแหละแต่ขาวเทานิดนึง คล้ายๆควันบุหรี่นั่นแหละนะคะ จะได้ดูแบบจะได้มองดูกว้างหน่อย เพราะว่าสีเดิมมันจะดูเข้มไปนะคะ แต่ว่า ตรงนี้เราก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะก็เอาสีอันนี้แหละ มันจะได้เป็นสีโทนอบอุ่นไปเลยนะคะตรงนี้นะคะ
ต้องหาบันไดมาแล้ว
นี่บันไอ้นี้ เอาเก้าอี้เหยียบ
80 โลแล้วเนี่ย
ตั้นน่ะเหรอ <laughs> ตอนนี้ก็ เริ่มทาข้างนอกนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมาเก็บตรงที่ไอ้ลอมทาไว้นะคะ ท่อ PVC ก็ทาสีนี้ไปเลย
ท่อ PVC ทาป่ะ
ทาเลยก็ได้ทาเลย แต่ว่าเอาไว้เก็บ ตรงนี้นะคะ ก็จะให้พ่อเขาทาสีตรงท่อ PVC ไปเลย จะได้เป็นสีเดียวกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่สุนันท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาซื้อสีให้ไอ้ลอมได้ทาบ้านจนเสร็จนะคะ ขอพี่นันท์มีความสุขมากๆนะคะ ครอบครัวมีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนในครอบครัวนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาอย่างสูงที่ดูคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณา ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ